ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตาม การนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเปือยน้อยศึกษา สหวิทยาเขต ปราสาทพญาไพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น หัวข้อการนิเทศ กำกับติดตาม หนึ่ง การนิเทศภายในสถานศึกษา สอง การนิเทศภายในชั้นเรียน สาม การนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สี่ การนิเทศเพื่อบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ห้า การนิเทศตามนโยบายและจุดเน้น หก การนิเทศกลุ่มสาระการเรียนรู้รายวิชา ข้อมูลโรงเรียนเปือยน้อยศึกษา โรงเรียนเปือยน้อยศึกษา ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก มีจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น สิบสี่ ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียน สี่ร้อยสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบเอ็ด คน หัวข้อที่หนึ่ง การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนเปือยน้อยศึกษา มีการดำเนินการภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้ากลุ่มสาระ การปฏิบัติงานตามคำสั่งนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา เกี่ยวกับด้านการให้ความช่วยเหลือแก่ครูโดยตรง ด้านการพัฒนาทักษะการทำงานกลุ่ม ด้านการเสริมสร้างประสบการณ์ทางวิชาชีพ ด้านการพัฒนาหลักสูตร และด้านการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียน หัวข้อที่สอง การนิเทศภายในชั้นเรียน เน้นการนิเทศภายในกลุ่มสาระ แต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศภายในชั้นเรียน และการมีส่วนร่วมในกิจกรรม หัวข้อที่สาม การนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนเปือยน้อยศึกษา ส่งเสริมบุคลากรเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในแต่ละกลุ่มสาระ มีการนำองค์ความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนจริง และมีการนิเทศภายในกลุ่มสาระ หัวข้อที่ สี่ การนิเทศเพื่อบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ มีการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของชุมชน เข้ามาสู่การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ มีการดำเนินการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นของสถานศึกษา โดยสอดแทรกในรายวิชาพื้นฐาน จัดเป็นหน่วยการเรียนรู้ ใช้แหล่งการเรียนรู้ท้องถิ่น เพื่อเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน หัวข้อที่ ห้า การนิเทศตามนโยบายและจุดเน้น เสี่ยวสมาร์ทพลัส นวัตวิถี การบริหารจัดการโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน พี เอ็น เอส Model P Personalized Learning เน้นการสนับสนุนการเรียนรู้ส่วนบุคคล N Networked Learning เน้นการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์อย่างมีคุณภาพ S Student Success เน้นเป้าหมายด้านความสำเร็จของผู้เรียน หัวข้อที่ หก การนิเทศกลุ่มสาระการเรียนรู้รายวิชา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ